สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Crypto Cat นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมา อาสอนนะในส่วนของการหาเหรียญคริปโต การสอนหาเหรียญ bitcoin นะครับในส่วนของกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เป็นกระเป๋าของ faucetpay ใครที่ยังไม่มีนะครับ สามารถที่จะไปเปิดบัญชีกระเป๋าได้นะเปิดฟรีไม่มี การเติมอะไรใดๆตรงนั้นนะตรงนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของกระเป๋านี้นะครับ รองรับเหรียญแค่เหล่านี้นะ ก็คือตามนี้เลย Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin Bitcoin Cash Dash Digibyte Tron อ่า usdt นะครับ FEY ZEC Binance บี เอ็น บี Solana ตามนี้เลยทุกคนเนาะ ถ้าเหรียญไหนที่ไม่มีในนี้ก็หมายความว่า ไม่สามารถที่จะนำเหรียญเหล่านั้นมาเก็บในกระเป๋านี้ได้นะครับ ซึ่งพอร์ตของผมตอนนี้มูลค่าประมาณ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ ก็คือเป็นพอร์ตที่ได้รับเหรียญฟรีทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เนาะ วันนี้นะครับก็มีนะครับในส่วนของเว็บไซต์ในการที่เราจะหาเหรียญ bitcoin โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ เพียงแค่เราใช้ในส่วนของอ่าอะไรนะ เพียงแค่เราใช้ในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิก password แล้วก็ใส่ในส่วนของ your referral ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ มันจะขึ้นเองในส่วนของ your referral นะครับ แล้วก็จากนั้นคือ verify you are human นะ แล้วก็จากนั้นกด sign up และจะมีลิงก์ไปยังอีเมลของคุณเพื่อยืนยันตัวตนเพื่อยืนยืนยันบัญชีของเรานะครับ ปัจจุบัน เว็บไซต์นี้นะครับ freebitcoin นะ freebitcoin นะครับ ก็มียอดนะครับในส่วนของคนใช้งานนี่ทุกคนนะประมาณนี้เลยเนาะและก็มีในส่วนของ game player นะครับ แล้วก็ Bitcoin Won by user นะครับนี่ทุกคนเนาะ และฟีเจอร์ของเขานะมีฟีเจอร์หกฟีเจอร์หลักตามนี้เลย ตรงนี้คือ Golden Ticket นะสำหรับคนที่ พิชิตได้ก็คือ โอ้โห เป็น Lamborghini ทุกคนนะ Lambo Lambo นะครับ เป็นรถนะครับนี่ทุกคนแล้วก็ ถ้าใครอยากอ่านอะไรก็มาอ่านได้ตรงนี้เลยทุกคนเนาะอยากดูอะไรก็มาดูได้ ก็เมื่อเราสมัครแล้วก็มาล็อกอินต่อนะ กดคำว่าล็อกอินตรงนี้นะครับ ช่องล็อกอินก็จะมีให้เราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ password แล้วก็ ถ้าเรามีรหัส ทู เอฟ เอ code ก็ใส่ได้เลยนะ แล้วก็จากนั้นกดล็อกอินได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในระบบนะครับ ตรงนี้เป็นหน้า Free บี ที ซี นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เรานะ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ ไป ถ้าจะอ่านก็แปลภาษาได้ หรือถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็คืออ่านได้เลยตรงนี้นะครับ เขาจะบอกรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ตรงนี้คือเป็น Lucky Num นะครับ แล้วก็กด Verify ยืนยันก่อนนะครับ ว่าเราเป็นมนุษย์ จากนั้นเราจะเริ่ม roll นะ หรือสุ่มนะครับตรงนี้ สมมติว่าเราได้เลขอะไร ถ้าเลขที่ออกคือระหว่าง ศูนย์ ถึง เก้าแปดแปดห้า จะได้รางวัลนะครับ สอง บี ที ซี นะครับ ไม่ใช่ สอง ดิ สอง ซาโตชินะ ไม่ใช่ สอง บี ที ซี สอง ซาโตชิ โอ้โห สอง บี ที ซี หก ล้านกว่าเนาะ ถ้าหากว่าเปิดแล้วก็ได้เลขระหว่างนี้ ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ก็คือจะได้รับเหรียญ บี ที ซี ประมาณนี้เลยทุกคนเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ กดปั๊บเลย ของผมนะครับ เลขที่ออกก็คือ สาม สอง ไม่ใช่ สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ หก นะ ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ หก แน่นอนจะอยู่ที่อันแรกเลยเนาะ ก็ได้มา สอง ซาโตชิ นี่ทุกคนนะ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ ซาโตชิ นะครับ ในการที่เราจะทำการถอนเหรียญนี้นะครับ เราก็ต้องมีทั้งหมดนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะ เขาได้เขียนไว้นะครับ นี่ทุกคนนะ กด withdraw ปั๊บทุกคน เขาเขียนไว้ว่า อ่า เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ทุกคนนะ maximum หรือเปล่า อันนี้ สามพัน ซาโตชิหรอ แสดงว่าเขาลดแล้วหรอ เมื่อก่อนคือประมาณ สามหมื่น ซาโตชิ เดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้วยเนาะ Instant ทุกคนเนาะ มาที่ Instant ประมาณ สิบห้า Slow นะครับ ก็ หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ทุกคนเนาะ แล้วก็นี่ทุกคนนะ ขึ้นแล้วเนาะ มินิมัมในการถอนคือประมาณ สามหมื่น ซาโตชินะครับ นี่ทุกคนเราก็ต้องมี สามหมื่น ซาโตชิ ผมตอนนี้มี เจ็ดพัน กว่าก็ต้องสะสมอีกนะครับ เราก็จะหาจากนี้เลยทุกคนเนาะ อันนี้คือวิธีการหาต่อไป ถ้าเราจะหาเพิ่มนะครับ อันนี้วิธีนี้นะครับ ก็เสี่ยงนะ ผมไม่แนะนำนะ วิธีนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ ไม่แนะนำเหมือนกันเนาะ แล้วก็วิธีนี้นะครับ reward นะครับ วันนี้ก็ เหมือนเป็นการรับโชคนะ ตรงนี้นะครับ ก็ผมไม่เคยเล่นตรงนี้นะ แต่ถ้าใครสนใจก็มาลองดู แต่ถ้าเราต้องเอาดิของเรามา มา มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ชนะในส่วนของ Lambo นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีคนเคยได้หรือยังนะ น่าจะมีมั้งนี่ทุกคนนะ รอบที่ สิบหก นะครับ คนนี้ที่ได้ ticket ของเขาทั้งหมด เก้าแสนเก้าพันแปดสิบ นะ ได้มาอยู่ที่ สอง bitcoin กว่าทุกคน ถือว่าเยอะมากนะ วิธีการเล่นนะครับ อ่า ก็คือ ticket ของเรามีเท่าไหร่ โอ้โห คนที่ชนะมีประมาณ เก้าแสน กว่า ticket เลยทุกคน แล้วแต่ละ ticket นั้นประมาณกี่ บี ที ซี อ่ะ อันนี้คือเขาเขียนไว้ว่า ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมโอ้โห สองหมื่นห้าพัน เมื่อกี้คนนี้มีอยู่ที่ เก้าแสน กว่าทุกคนลองคูณเข้าไป นะครับว่าเขานั้นคุ้มหรือเปล่าตรงนี้ทุกคนนะ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับผมต่อไปคือ Earn บี ที ซี ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่เคยเล่นผมนะผมจะไปเล่นในส่วนของการประกวดนี่ทุกคนเนาะ มีการประกวดนี่ทุกคนอันนี้กับอันนี้นะอันนี้ referral contest นะครับก็ สูงสุด ห้าพัน ดอลลาร์นะสูงสุด ห้าพัน ดอลลาร์หรือ อ่า ตรงนี้เขาได้มาประมาณ ยี่สิบ บี ที ซี นี่ทุกคนนะ referral มันก็ยี่สามหกหนึ่ง คนเดิมหรือเปล่ากับเมื่อกี้สามหกหนึ่ง อันนี้สามสามหกศูนย์ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ ก็คือนะครับถ้าใครสามารถที่จะ มี referral ของตัวเองแล้วก็มี referral สะสมในส่วนของ เหรียญ บี ที ซี นะสูงสุดนะครับก็จะได้รับรางวัลไป คนที่โหตั้ง ยี่สิบ bitcoin ทุกคนนะเอา ยี่สิบ ไปคูณ สาม ล้านน่ะสามศูนย์ศูนย์สามหก โอ้หกสิบ ล้านบาททุกคนเขาได้รับเนาะก็คือยอดที่ user ของเขาทำได้ทุกคน แล้วก็เขาได้รับรางวัลไปประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนาะนี่ทุกคนประมาณ สามแสน สามแสนหกหมื่น กว่าบาทเนาะตรงนี้นะครับ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะในส่วนของคนพวกนี้นะที่เขาได้ทำมา ก็น่าจะเก่งมากเลยนะครับนี่ทุกคนนะ Wager Contest นะอันนี้ก็ อ่าเมื่อกี้ผมผิดทุกคนอันนี้คือ Wager Con Wagering นะ Contest อันนี้คือน่าจะเป็นอันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือที่เป็น referral นะทำในส่วนของรายได้ทุกคนเขาจะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์เนาะ เมื่อกี้ผมผิดนะขออภัยตรงนี้ด้วยอันนี้คือจากการที่เราเขาไปหาเองมั้ง ยี่สิบ บี ที ซี โอ ถ้าเขาหาเองก็น่าจะเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราลองแปลภาษาแป๊บนึง อ่าระบบไม่ได้แปลภาษาให้ทุกคนนะ อ่าเขาแปลภาษาในส่งเมนูนี่ทุกคนการประกวด Wager เนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า Wager ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เมนูนี้อ่ะ Wagering Contest อยู่ตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับนะถ้าหากว่าใครอยากลองลุยนะก็สามารถไปลองได้เลยเนาะ โอ้โหเยอะมากทุกคนแต่ละคนได้ทำได้นะครับ สามารถที่นำในส่วนแบนเนอร์เหล่านี้ไปแปะในส่วนของเว็บไซต์ของเราได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ referral นี่ทุกคนนะก็ถ้าเราจะทำ referral จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ในส่วนของฟรี บี ที ซี แล้วก็ในส่วนของ Multiply จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Earn บี ซี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Token Sale ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Off Trade Fee นะครับตรงนี้ก็เอาลิงก์ของเราไป ทำการโพสต์ได้เลยตรงนี้นะครับหรือจะเอาเป็นสองแบนเนอร์ก็ได้ Forum Signature Code ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมนะผมทำหลักๆก็คือเป็นฟรี บี ที ซี กับในส่วนของ Referral ถ้า Referral ติดอันดับก็คือจะเป็นในส่วนของ Contest ด้วยนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะมีอีกทุกคนนะแต่ว่าเป็นเมนูใหม่ผมยังไม่ได้ศึกษาตรงนี้เลยทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่หากว่าใครมีความสนใจอยากหาเหรียญ บี ที ซี อ่าที่ไม่ต้องลงทุนก็สามารถที่จะหาได้สามารถที่จะมาหาได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ วิธีการจะแปะในส่วนช่องทางการสมัครสมาชิกไว้ที่รายละเอียดคลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ